ยวจะเริ่มทยอยเปิดสายค่ะ คุณผู้ชมโทรเข้ามาเลยนะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่งถึงสามนะคะ มีนักลงทุน Twitter มาถามคำถามหลายตัวเลยนะคะ ขอไปที่คำถามทาง Twitter ก่อนเลยนะคะ อยากจะให้ช่วยวิเคราะห์หุ้นของศรีราชาคอนสตรักชั่นนิดนึงค่ะ
ศรีราชาในเชิงพื้นฐานให้ราคาไว้ยี่สิบสี่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักลงทุนจะซื้อเพื่อการลงทุนก็เหมาะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่ราคายังต่ำกว่าพื้นฐานแล้วก็ให้ปันผลดีครับปันผลเขาอยู่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ
ค่ะ ก็คือราคาหน้ากระดานที่ สิบเก้า บาทนี่ก็คือรับได้
ไม่แพงไม่แพงเพียงแต่ว่าหุ้นเพิ่งเข้าใหม่นะฮะมันยังมีการสวิงตัวอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ถามว่าติด ดี แท็ก อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด บาท แนะนำทำยังไงดีคะ
แปดสิบเจ็ดนะฮะ
ค่ะ
อ่าเป็นราคาไฮของเขาเลยนะครับแปดสิบเจ็ดนี่แปดสิบเจ็ดนี่ไม่เห็นนะครับไม่เห็นนะครับราคาสูงสุดของเขาสูงสุดของ
อืม
ดี แท็ก
อ๋อ
ก็ถ้าแปดสิบเจ็ดนี่คือติดเอาเมื่อเมื่อปีนู้นเลยครับ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แล้ววันก่อนก็ขึ้นมาแปดสิบหกก็คงจะไม่ได้ทำอะไรนะฮะแปดสิบเจ็ดนี่ติดเอาปีกว่าถึงตรงนี้ก็หนึ่งก็คือนักลงทุนควรจะกำหนดกลยุทธ์ตัวเองให้ชัดก่อนครับ
ค่ะ
เพราะว่าดูเหมือนว่าราคาหุ้นเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ขนาดขึ้นมาใกล้คุณแล้วก็ยังไม่ไม่ได้ทำอะไรหนึ่งคือกำหนดกลยุทธ์ตัวเองให้ชัดก่อนว่าตัวเองเนี่ยลงทุนหุ้นแบบไหนอันที่สองติดตามข่าวข้อมูลข่าวสารชัดเจนหน่อยครับมันจะมีปัจจัยออกมาเกี่ยวข้องนะฮะเพราะฉะนั้นทำสองอย่างนี้ให้ได้ครับแล้วก็ถึงจะมาดูว่าเราควรจะทำยังไงกับหุ้นครับเพราะว่าถ้าแนะนำในตอนนี้ให้คัดให้ซื้อถัวหรือให้ซื้อเพิ่มเนี่ยผมว่าก็ลำบากอยู่ดีเพราะนักลงทุนเนี่ยไม่ได้ทราบข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจนเลยทำให้กลยุทธ์เนี่ยไม่ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับผมอยากฝากให้ให้ให้นำไปพิจารณาดู
ค่ะ เดี๋ยวไปที่สายคุณจิรศักดิ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ขอถามตัว เอ จี อี ครับว่าเออตอนนี้น่ารับไหมครับ แล้วควรจะรับที่ราคาเท่าไหร่ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
บี ที เอส มี แปดสิบสาม สตางค์เนี่ยครับ ควรถือต่อไหมครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ คุณรณกฤตเชิญค่ะ
ตัว บี ที เอส นะครับก็เรื่องสัญญายังมีปัญหาอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สัญญามีปัญหาอยู่ราคาหุ้นคงต้องรอปัจจัยนะครับเรื่องนี้นะฮะก็ถ้าเกิดปัจจัยออกมาดีก็ถือต่อได้ถ้าเกิดปัจจัยออกมาไม่ดีต้องยอมคัดสำหรับ บี ที เอส นะครับอีกตัวนึงคือตัว เอ จี อี นะฮะตัวนี้เก็งกำไรกันตาม ตามกลุ่มถ่านหินที่ราคาดีดตัวขึ้นมาแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
กรอบราคานั้นจะอยู่ตรงแนวรับที่สามบาทสี่สิบหกนะครับแนวต้านอยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบอยู่ในกรอบตรงนี้หลุดข้างล่างไม่ดีครับถ้าหลุดข้างบนขึ้นไปหลุดสามบาทเจ็ดสิบขึ้นไปก็
ค่ะ
จับเป็นรอบ take profit ไปครับ
ค่ะ
เพราะดูแล้วราคายังไม่น่าจะไปไหนไกลนะฮะ
ค่ะ มีนักลงทุนสอบถามมาทาง Twitter นะคะว่าหุ้นปรีชามีข่าวอะไรคะ เห็นราคาฟื้นตัว
ไม่ทราบ คงเก็งกำไรหุ้นเล็กกันแค่นั้นเองครับไม่ทราบข่าวครับ
อืม ค่ะ ถ้าหากว่าให้ดูแนวรับแนวต้านแล้วก็มูลค่าสำหรับตัวปรีชาเนี่ยค่ะ
อืมเอ่อคือผมแนะนำอย่างนี้ว่าหุ้นตัวเนี้ย เอ่อนานๆมาครั้งหนึ่งนะครับแนวรับแนวต้านไม่อยากให้เพราะว่าให้แนวรับแนวต้านไปในเรื่องทุนจะเข้าใจว่าต้องเล่นตามกรอบนั้นนะครับผมว่าหุ้นที่ยังไม่ทราบปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเห็นราคาซื้อหวาขึ้นมาอย่าไปตามเลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะอย่าไปตามเลยเดี๋ยวการก็ไปติดสูงอีกนะครับ
ค่ะ มีถามมาทาง Twitter อีกท่านหนึ่งนะคะ ติดยูเข้มไว้ที่ทุน สองบาทสี่สิบสี่ ตังค์นะคะ
สองจุดหนึ่งสี่ก็กำไรครับ
สี่สี่ค่ะ ใช่ค่ะสองสี่สี่ ค่ะ
อ๋อสองสี่สี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ดูนิดนึงถ้าเกิดราคาหลุดสองบาทยี่สิบท่านต้องคัดครับถ้าไม่หลุดสองบาทยี่สิบก็ถือตามจังหวะตลาดไปครับ
ค่ะ
ครับ
สองบาทยี่สิบ คัดนะคะ ถ้าหากว่าไม่หลุดก็ถือไปก่อนนะคะ ไปต่อที่สายของคุณใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สายหลุดไปแล้วนะคะสำหรับคุณใหม่ไม่เป็นไร โทรเข้ามาใหม่ได้นะคะ ถ้าหากให้คุณรณกฤตดูหุ้นของ ซี พี เอฟ นิดนึงนะคะเพราะว่าในช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะมีข่าวเรื่องของผลกระทบด้วย
ครับ
อยากจะให้แนะนำนักลงทุนนิดนึงอะค่ะ
แนะนำซื้อครับ
แนะนำซื้อเหรอคะ
สั้นๆนะครับแนะนำซื้อครับ
ซี พีเอฟ
เพราะว่าราคาหุ้นนั้น เอ่อเราถูกประเมินกันไว้ล่วงหน้าแล้วว่าราคาหุ้นที่เหมาะสมคือสี่สิบบาทผลกระทบในระหว่างระหว่างปีระหว่างเดือนมันก็ต้องมีบ้างครับแต่ว่าปัจจัยบริษัทไม่ได้เลวร้ายขนาดที่ราคาหุ้นจะลงมาระดับนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะตรงนี้จังหวะนี้ ถ้าใครยังไม่กล้าซื้อพอเห็นว่าราคาหุ้นลงเยอะๆเนี่ย ก็ค่อยๆสะสมไปทีเล็กทีน้อยก็ได้ นะครับพื้นฐานแข็งแกร่งครับปีนี้กำไรของ
อืม
ซี ดี เอฟ ทั้งปียังมีโอกาสทุบสถิติครับราคาหุ้นตรงนี้ทางเทคนิคถือว่า oversold ผมว่าน่าสะสมครับ
ค่ะ ไปที่หุ้นของกลุ่ม แกรมมี่กับ อาร์ เอส นิดนึงนะคะ อยากจะให้ช่วยวิเคราะห์ด้วยค่ะ
ถ้าสองตัวนี้คือราคาหุ้น แกรมมี่ อาร์ เอส เป็นตัวที่น่าสนใจ นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ราคาหุ้นตรงนี้ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ก็คิดว่าไม่อยากให้เข้าไปตาม
อืม
นะครับ รอย่อดีกว่าถ้าไม่ย่อไม่ต้องซื้อครับ ย่อนี่นี่หมายความว่าเห็นสี่บาทไม่เห็นสี่บาทไม่ต้องซื้อ นะครับเพราะว่าขึ้นเยอะไปเราไปซื้อเราก็ไปไปอยู่สูงกว่าคนอื่นเขา แกรมมี่ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับตอนขึ้นเนี่ย ปัจจัยก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรนะครับแต่ขึ้นแรงจากยี่สิบไปสามสิบสี่ นะครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าคนติดเยอะเลยนะครับถึงตรงนี้ราคาเริ่มทรงๆได้แล้วถ้าเล่นตรงนี้ขอเป็น trading ในกรอบสั้นๆครับยี่สิบสี่เป็นแนวรับยี่สิบหกเป็นแนวต้านครับ
สำหรับแกรมมี่นะคะยี่สิบสี่เป็นแนวรับยี่สิบหกเป็นแนวต้านนะคะ
ผมฝากเตือนนักลงทุนนิดหนึ่งว่าเห็นหุ้นขึ้นแรงๆแล้วชอบตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้ระมัดระวังเพราะว่าเป็นอย่างนี้หลายตัว บางทีเห็นหุ้นวิ่งแรงไม่ทราบปัจจัย แต่ก็อยากเล่นตามอยากเล่นตามงั้น
เข้าไปเลย ค่ะ
ถ้าเล่นตามก็เล่นได้ครับแต่ว่าหุ้นที่ขึ้นแรงก็เข้าไวออกไวให้ได้ครับ
อืม
กำหนดจุดคัดไว้ด้วยว่าจุดไหนสู้ไม่ได้ต้องหนีเลยนะ
ค่ะก็ต้อง เกาะติดจอนิดนึงนะคะ ไปต่อที่สายคุณวาลีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะจะสอบถามหุ้นเคโรวิทอะค่ะที่ว่ามีข่าวปลอมแปลงเอกสารเนี่ย แล้วให้เวลาเคลียร์หนึ่งเดือน ถ้าถ้าเกิดเขาเคลียร์ไม่ได้นี่จะถูกออกจากตลาดหลักทรัพย์ไหมคะ เดี๋ยวฟังทางทีวีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คงต้อง คงต้องรอดูโทษนิดนึงครับผมยังไม่แน่ใจเรื่องบทกำหนดโทษตรงนี้ นะฮะว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าถามผมผมบอกว่าตรงนี้เนี่ย มันมีกรณีเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ อยากให้นักลงทุนเนี่ยหลีกเลี่ยงออกมาก่อนเพราะว่าแม้แม้ว่าจะมีข่าวหรือไม่มีข่าวก็ตามในแง่ผลประกอบการบริษัท ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่แล้ว นะครับ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงดีกว่าครับ
อืมชัดเจนนะคะแล้วก็สุดท้ายตัวสุดท้ายอยากจะให้วิเคราะห์บางจากนิดนึงนะคะหลังจากที่เมื่อวานเจอข่าวใหญ่ไปราคาก็ลดลงนะคะ
เอ่อ เรื่องของข่าวเมื่อวานก็เป็นเหมือนกับเป็นตัวเร่งนั่นเองให้ราคาลงนะครับแต่จริงราคาน่าจะลงอยู่แล้วเพราะว่าผลประกอบการ
เพราะค่ะ
ชะลอตัวนั่นเองซึ่งจะซื้อตรงนี้ยังไม่ซื้อครับ
อืม ค่ะ
บางจากจะต่างกับ ซี พี เอฟ นะครับ ซี พี เอฟ ลงมาน่าซื้อแต่บางจากลงมายังไม่น่าซื้อราคานี้ครับ
ค่ะอย่างข่าวที่เกิดขึ้นกับบางจากเมื่อวานนี้เนี่ยจะเอื้อผลดีต่อหุ้นของท็อปกับ ไอ อาร์ พี ซี ด้วยไหมคะ
อืมไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าปริมาณไม่ได้เยอะมากครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณรณกฤตมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณรณกฤตสารินวงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบล.คันทรี่กรุ๊ปนะคะก็ดูแล้วช่วงบ่ายนี้ตลาดหุ้นจะยังคง sideway อยู่นะคะผู้ชมแล้วก็ถ้าหากว่าให้ดูกันจริงๆ support ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นี่ถือว่าสำคัญนะคะอย่าหลุดเด็ดขาดนะคะถ้าหากว่าหลุดเนี่ยแนะนำให้ลดน้ำหนักในหุ้นในพอร์ตนะคะกลุ่มที่จะต้องลดเนี่ยก็น่าจะเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือว่าแบงค์นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยใครที่มักจะเล่นหุ้นที่ขึ้นเร็วตามกระแสของข่าวเนี่ยก็ต้องเตือนกันอีกครั้งนะคะว่าเข้าเร็วก็ต้องออกให้เร็วด้วยนะคะเพราะว่าเห็นว่านักลงทุนหลายท่านเนี่ยก็ติดหุ้นตัวเล็กตัวน้อยกันทั้งนั้นเลยนะคะ